งานเข้าข้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกแมวติดมาใต้ท้องรถจ้านี่ กว่าสิจับได้แบบทุลักทุเล ติดติดมาใต้ท้องรถเพิ่น ข้อยมาเปิดร้านน่ะนะ เขามาเปิดร้านแล้วพี่น้องนี่มาเปิดร้านแล้วบัดทีนี้พอดีรถเขาเจ้ามาจอดอยู่หน้าร้าน พ่อใหญ่อ้วนเลาละแนมเห็นเอ้าลูกแมวคือไปติดใต้ท้องรถเขาเจ้าได้จั่งใดว่าซั้น เนี่ยกว่าสิจับได้ทุลักทุเล แม่เอานี้มาให้ลูก กินในห้องท้องไปก่อนเนาะ กินปลาทูฮองท้องก่อนอย่าขู่อย่าขู่ลูกบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนี่ นี่ปลาทูนะลูกนะ กินปลาทูก่อนเร็ว เนาะ โอ้ยขู่ขู่ มื้อเช้านี้ทั้งขู่ทั้งตบ โอ้ยตบซ้ายตบขวาต่อยหน้าต่อยหลัง หือ ลบมือเป็นพันละวันเลย ไปอยู่กับแม่บ่ลูก หึ ไปอยู่กับแม่บ่ลูกล่ะ โอ้ยอยู่เรือนก็มีสิบเอ็ดตัวแล้ว สิบสองตัวบ่ รับอีกบ่ เลี้ยงอีกบ่ จะไหวไหมเนี่ย อันนี้ให้ฮองท้องแล้วมีน้ำ แต่ว่ายังบ่ทันได้มีนมมีน้ำกับปลาทู แกะเรียบร้อยกินไปก่อนเนาะลูกเนาะ หนาวบ่ลูก หึ จักมาอยู่ตั้งแต่ตอนใดบุบาดทีนี้ โอ้ย ลูกหลาเอ้ย แต่เลตนแท้เนาะบัดนี้เนาะ แม่หนูอยู่ไสลูก มีหมู่อยู่บ่ หึ มีเพื่อนๆอีกไหม ไปส่องหมู่อยู่เทิงรถห่าเทื่อเพิ่นมีหมู่อีก แต่ว่าก็บ่ได้ยินเสียงคือเพิ่นสิแอบอยู่เทิงหั้นก็บ่รู้จักบุเนี่ย เดี๋ยวสิลอยจอบเบิ่งอีกอยู่ห่าเทื่อเพิ่นมีหมู่มานำกันเดี๋ยวหาติดอยู่ในนั้นห่าเทื่อเพิ่นออกรถเขาเจ้าขับรถไปบัดสิยาก โอ๊ยนะโอ๊ยนะโอ๊ยนะ ไปอยู่กับแม่บ่ ไปอยู่กับแม่บ่ลูก หึ ไปอยู่กับแม่บ่ ลูกหล่ะ ไปอยู่กับแม่บ่ลูก หึ โอ๊ยน่าขู่ด้วย โอ้ยเนาะแต่เหลือตนแท้เนาะ กินอันนี้ไปก่อนนะลูกเด้อ เด้อลูกเด้อ เดี๋ยวมื้อฮอดบ้านเราจั่งกินใหม่เนาะลูกเนาะ จั่งไปเช็ดตัวเนาะ เดี๋ยวไปอยู่กรงต่างหากก่อน เนาะลูกเนาะ ท่าทางเพิ่นแข็งแรงอยู่ดอกจ้า เพราะว่าเพิ่นรัวหมัดใส่ข้อยอย่างรุนแรงเลยมื้อหว่างไล่จับน่ะ <laughs> รัวหมัดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหลบมือพันละวันเกือบมันบ่ทัน <laughs> ชื่อว่าอะไรดีเนาะ ดุจังเลย ให้ชื่อว่าหยังดีน้อ ดุขนาด อืม หิวนอน กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ที่นอน นะคะ ต้องกักตัวก่อน ให้เพิ่นกักตัวซะก่อน กักตัวไว้จักสิบสี่มื้อว่าซั้น ให้เพิ่นคุ้นเคยกันกับหมู่ก่อน เดี๋ยวจั่งสิให้เพิ่นออกมาเล่นข้างนอก อันนี้ก็ให้เพิ่นอยู่ในกรงไปซะก่อน อยู่ในกรงไปก่อน เอ้ยน่ะ ยังมีคู่อยู่จ้ะ อืม ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร อยู่เรือนเราแล้วลูก อยู่เรือนเราแล้ว อืม บ่เป็นหยังนะลูก เอ้ย บ่เป็นหยังลูก บ่เป็นหยัง หืม นี่มาขึ้นมานอนเทิงที่นอนนี่มาลูกมา ฝนตกมันหนาวมาลูก หืม เอ้ย ยังขู่อยู่ ยังตกใจอยู่ ฝนตกตอนนี้ ฝนตอนนี้ฝนตกอย่าง ฟ้าร้องอีกต่างหาก เอ้ย บ่เป็นหยังลูก บ่เป็นหยัง หืม บ่เป็นหยังเนาะ อยู่บ้านเราแล้ว นะพี่พี่ พี่พี่ก็มานอนเฝ้าน้อง อยากบอกก็น้อง นอนเฝ้าน้องจนหลับ แก๊งเด็กดื้อ หืม ขึ้นมานอนทางนี้เป็นหยังลูกมันหนาว หนู อั่งเปา ได้ชื่อให้เพิ่นแล้วเด้อจ้ะ ตั้งชื่อให้เพิ่นแล้ว อั่งเปา น้องอั่งเปา ว่าซั่นว่า หืม เดี๋ยวสิ สิรออุ้มเพิ่นขึ้นมานอนเทิงที่นอนนี่จ้ะ สิอุ้มได้บ่ สำเร็จ อุ้มขึ้นมาได้เรียบร้อย ขู่อยู่จ้ะ เพิ่นขู่เราอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ให้อุ้ม ขู่อยู่แต่ให้อุ้ม อากาศมันหนาวบ่อยากให้เพิ่นไปนอนหม้องหั้นนะ มันเป็น ไอ้นี่นะ มันเป็นโล่งโล่ง มันสิบ่อุ่น ย้านเพิ่นหนาว หลับ หลับแล้ว หลับ หลับตาหรือยัง นอนหรือยัง หลับแล้วนะ หลับแล้วนะ